ไม่ต่ำกว่าสามนี้ตอนก่อนจะตัดน่าจะเป็นต้นใหญ่อายุประมาณเท่าไหร่ ก็ได้เป็นร้อยปี แต่ถ้าถ้าสมมติว่าปล่อย ต้นพยุงต้นนี้ถูกลักลอบตัดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ และกลายเป็นจุดเริ่มต้นในการรวมตัวของชาวบ้านหนองบัว ตั้งกลุ่มเครือข่ายจิตอาสา พิทักษ์ป่าชุมชน ดงทำเลดอนใหญ่ บ้านหนองบัวที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ซากต้นพยุงที่ถูกลักลอบตัดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ยังถูกทิ้งไว้ในป่าชุมชนดงทำเลดอนใหญ่ บ้านหนองบัว ตำบลช้างเผือก อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันให้รู้ว่า นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการรักษาป่าชุมชนแห่งนี้ ผ่านมาเกือบ สิบสอง ปี นอกจากต้นพยุง อายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีถึง สามร้อย ปี ยังคงเติบโตเป็นผืนป่าไม้พยุงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
เรียกว่าเออให้สินบนอ่ะ
ป่าชุมชนบ้านหนองบัวเป็นป่าชุมชนที่ยังคงรักษาต้นพยุงมากที่สุดในประเทศไทยค่ะ เฉพาะที่ขึ้นทะเบียนไว้ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ต้น ถ้าคิดเป็นมูลค่าของต้นพยุงแล้ว นี่คือทรัพย์สินที่มีค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านบาทค่ะ ซึ่งชาวบ้านที่นี่รักษาไว้ไม่คิดที่จะขาย และก็ได้ผลตอบแทนที่ทำให้เกิดการใช้ประโยชน์จากป่าชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ
แบบจ่ายให้แบบ
มันจะให้เป็นแสนบอกว่ายังเอาเงิน ผมว่าไม่ใช่ไม้ของผม
อืม
มันเป็นสมบัติของประเทศชาติถ้าคุณอยากได้คุณไปถามคนทั้งประเทศคนทั้งประเทศน่ะเป็นเจ้าของไม้ตัวนี้คุณในเมื่อมันมันป่ามันถูกคุกคามโดยเฉพาะการตัดไม้พยุง นะครับปีห้าห้าเริ่มแล้วก็ตัดบ่อยครั้ง คือเราก็แจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายแต่มันยังไม่หยุด นะครับ เราจะไปพึ่งแต่ ฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเดียวไม่ได้เราต้อง ทำอย่างไรเราจะปกป้องผืนป่าผืนนี้ไม่ให้ถูกทำลาย นะครับก็ ทำเริ่มกฎหมายไปด้วยแล้วก็เอาพลังชุมชน รวมตัวกันตั้งกลุ่มขึ้นมาชื่อกลุ่มจิตอาสาพิทักษ์ป่าชุมชน ดงทำเลดอนใหญ่บ้านหนองบัว
จากพื้นที่สาธารณะให้ชุมชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน เปลี่ยนมาเป็นการจดทะเบียนป่าชุมชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่ชาวบ้านจะมีกฎระเบียบ ห้ามเผาป่า ห้ามตัดไม้ หากทำผิดจะมีบทลงโทษ เช่นจ่ายค่าปรับ แต่เมื่อต้นพยุงมีค่าขึ้น เกิดการลักลอบตัดไม้ ทำให้บ้านหนองบัว เริ่มตั้งกลุ่มเครือข่ายจิตอาสาพิทักษ์ป่าชุมชนดงทำเลดอนใหญ่ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีการแบ่งหน้าที่ เช่นการจัดเวรยาม พร้อมอาวุธปืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อรักษาป่า มีการตั้งป้อมยามโดยรอบผืนป่า หนึ่งพันสิบสาม ไร่ โดยผู้ชายในหมู่บ้านจะสลับการทำหน้าที่แบบนี้มา สิบสอง ปีแล้ว
ครับพอจับได้แล้วก็โทรเรียกตำรวจ
การเข้าเวรยามเป็นอีกหนึ่งมาตรการสำคัญของกลุ่มเครือข่ายจิตอาสาพิทักษ์ป่าชุมชนดงทำเลดอนใหญ่ที่บ้านหนองบัวนะคะ ซึ่งทำแบบนี้มา สิบสอง ปีแล้วค่ะ ที่ผ่านมาสามารถที่จับคนร้ายที่มาลักลอบตัดไม้ในป่าชุมชนได้มากกว่า ยี่สิบ คนและดำเนินคดีได้ แปด คดีค่ะ ผลของการรักษาป่าแม้ไม่ได้เงินจากการขายไม้พะยูงที่แน่นอนว่ามีการเสนอราคาเสนอสินบนให้ชุมชนขายเพื่อนำเงินมาพัฒนาชุมชนแต่เครือข่ายพิทักษ์ป่าเห็นตรงกันว่าพวกเขาได้เงินมากมายโดยต้นไม้ไม่ล้มแม้แต่ต้นเดียว นอกจากเงินรายได้จากการเก็บของป่าพวกเขามีอาหารที่อุดมสมบูรณ์มีสมุนไพรที่เป็นเหมือนยามีบ้านให้สัตว์ป่ามากมายและยังเป็นห้องเรียนขนาดใหญ่ให้มาศึกษาธรรมชาติของป่าชุมชนบ้านหนองบัวซึ่งภายในมีการจัดรถซาเล้งนำเที่ยวเชิงธรรมชาติลอดซุ้มไม้อุโมงค์ซึ่งเป็นต้นไม้ที่หายากในปัจจุบันนี่คือผลตอบแทนที่แสนจะคุ้มค่า ต้นยางยายแลต้นนี้นะคะอายุกว่า ห้าร้อย ปีแล้วก็เป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดในป่าบ้านหนองบัวใหญ่อย่างเดียวไม่พอยังสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านด้วยเหรอคะ
ได้ครับคือคือไม้ต้นนี้ตามรัศมีกิ่งก้านนะครับมันมัน จะตีรอบประมาณสักห้าสิบเมตรรอบ
อืม
มันจะมีเห็ด ไข่เห็ดโคนเห็ดละโงกขึ้นเยอะ นะครับก็เราเคยประเมินแล้วปีหนึ่งไม้ต้นนี้
อืม
สร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า สามหมื่น บาท นะครับเฉพาะต้นนี้ต้นเดียวนะครับ
โอ้ ประธานกลุ่มเครือข่ายจิตอาสาพิทักษ์ป่าดงทำเลดอนใหญ่เชื่อมั่นว่าการดูแลรักษาป่าเป็นชีวิตของชุมชนที่นี่ไปแล้วเพราะผลของป่าสามารถตอบแทนด้วยรูปแบบอื่นเช่นผลผลิตจากพุทราสามรสมาจากการเกษตรรอบป่าที่ได้น้ำจากป่าชุมชน เนี่ย พุทราสามรส
ครับ
คือมันหวานแล้วก็มันมีน้ำอ่ะ
ครับ
แล้วปกติปลูกพุทราอย่างนี้มันต้องใช้น้ำเยอะนะคะ
ใช่ครับ
อืมแล้วเราได้น้ำมาจากไหนอะ
น้ำก็จากป่าชุมชนของเรา
ป่าชุมชน
ใช่ครับ
เราได้น้ำแล้วเอามาปลูกพุทรา
ใช่ครับ
อันนี้คือมันเป็นเป็นผลอะไรวะผลพลอยได้หรือว่ามันแบบเรา ได้ประโยชน์จากมัน
คือคือคือป่านี่ถ้ามีป่าผมว่ามันมันป่ามันให้เราได้ทุกอย่าง
อืม
อาหารทุกอย่างที่เราหาจากในป่า และก็น้ำที่จะมาสร้างสร้างรายได้ อย่างสวนพุทราเนี่ยถ้าไม่มีป่า
อืม
เราก็ไม่มีน้ำ นะครับ
มันมันเป็นน้ำใต้ดินเหรอคะ
น้ำใต้ดินนะครับที่เราเราสูบขึ้นมาพักบนบนบนหอถังสูง
อืม
แล้วก็ปล่อยลงมาทำการเกษตรรอบป่า อ่า
อืม
คือโครงการเราเราเราวางแผนโครงการว่า รั้วป่ามีชีวิต คือคือเอาคนมาทำรั้ว แล้วก็มีชีวิตแล้วก็มีรายได้ซึ่งรายได้นั้นออกจากป่า
สวนพุทราเนี่ยมันสร้างรายได้
ครับ
เท่าไหร่
ปีที่มันออกออกผลดีนะครับก็อยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาท นะครับ อย่างปีนี้ก็มันมันผลออกไม่ค่อยเยอะ
อืม
แต่ก็อย่างต่ำๆมันก็ตกไร่ละประมาณแปดหมื่น
อืมนะคะ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลว่าทำไมชาวบ้านที่นี่เขาถึงไม่ขายไม้พะยูงทั้งๆที่มันราคาแพง เพราะว่าการรักษาไว้อะมันได้เงิน ออกมาในรูปแบบอื่น อย่างที่เห็นนะคะ ได้พุทราที่ สามารถหาเงินได้ปีละเป็นแสนค่ะ ป่าชุมชนบ้านหนองบั่วจึงกลายเป็นชีวิตของชาวบ้านที่นี่ที่รักษากันมาหลายร้อยปี จนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ป่าชุมชนแห่งนี้ได้บริหารจัดการตามพระราชบัญญัติป่าชุมชน ทำให้การดูแลรักษาป่าได้ผลดี และยังได้รับรางวัลมากมาย เช่นรางวัลพระราชทาน กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โครงการคนรักป่า ป่ารักชุมชน หรือรางวัลกล้ายิ้ม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มีการบริหารจัดการป่าชุมชนอย่างยั่งยืน
เราก็ได้เข้าโครงการขึ้นทะเบียนเป็นป่าชุมชนตั้งแต่ปี สี่แปด นะครับ ก็มีกฎระเบียบ ตามข้อบังคับของทางกรมป่าไม้ นะครับ แล้วก็ทำงานกันมาเรื่อยๆ แล้วก็ศึกษา กฎระเบียบของทางป่าไม้ นะครับ แต่ตอนนี้มันมีพรบกฎหมายของป่าชุมชนโดยตรง เราก็ทำงานง่ายมากขึ้น นะครับ ดูแลอนุรักษ์ยังไงเราจะทำให้มันถูกต้องตามพรบตามกฎหมายของป่าไม้ก็ทำงาน มีความมั่นใจในการทำงานมากขึ้นนะครับทุกวันนี้เป็นสามารถจะปกป้อง
ความสำเร็จของป่าชุมชนบ้านหนองบั่วเป็นตัวอย่างที่ดีของการจัดการทรัพยากรป่าไม้อย่างยั่งยืนที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของชุมชนและการวางแผนอย่างรอบคอบในการดูแลและใช้ประโยชน์จากป่าตามแนวคิดป่าชุมชนของกรมป่าไม้
พรบป่าชุมชน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการให้กับชุมชนนั้นๆนะครับ เพราะว่ามีทั้ง ระเบียบมีทั้ง ข้อพระราชบัญญัติต่างๆนะครับ ซึ่งทำให้ป่าชุมชนสามารถดำเนินการได้ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็มีระเบียบมีแบบแผน มีแผนในการพัฒนานะครับ มีแผนในการที่ว่าจะทำอะไรครับ
ทางกรมป่าไม้เนี่ยเราเปิดโอกาสนะครับให้ชุมชนที่อยู่ใกล้ป่านะครับมาช่วยในการบริหารจัดการนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีสิทธิและหน้าที่ในการใช้ประโยชน์จากป่าด้วยซึ่งเป็นเป็นไปตามพระราชบัญญัติป่าชุมชนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
การปลูกฝังให้เยาวชนได้มีส่วนร่วมด้วยก็เป็นอีกงานหนึ่งที่สำคัญที่เครือข่ายจิตอาสาพิทักษ์ป่าชุมชนดงทำเลดอนใหญ่ บ้านหนองบัว ตำบลช้างเผือก อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ช่วยกันรักษาป่าชุมชนอย่างยั่งยืน ฐปณีย์ เอียดศรีชัย The Reporters รายงาน